นี่สาวอีสานบ้านทุ่งแล้วค่ะ พากันลาบ ลาบไข่มดแดงค่ะ ที่พากันไปแง่ใส่กับวุ้นเส้นนี่ค่ะ พร้อมกับหมูสับกำลังเตรียมเครื่องค่ะ กับน้องวาลินอยู่พากันเฮ็ดแซ่บๆสู้กินเลยค่ะ เมนูแซ่บๆลวกบ่โดนค่ะพอผ่านความร้อนก็โอเคได้แล้วเครื่องเนาะค่ะ มีพริกป่นข้าวคั่วพริกขี้หนูสวนค่ะพริกขี้หนูสวนจากสวนน้องวาลินแล้วก็หอมแดง หอมต้น เป็นหมูสับวุ้นเส้นนะคะเดี๋ยวจังใดน้องวาลินตอนนี้กำลังแกะเพิ่มความมันของถั่วถั่วขั่วค่ะ สดๆกำลังหอมๆเนาะแกะถั่วขั่วเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันค่ะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนแซ่บๆตอนนี้พากันเตรียมเครื่องอยู่ค่ะพากันเตรียมเครื่องอยู่
เดี๋ยวขี้หนู
จ้าพริกขี้หนูซอยพริกขี้หนูอยู่วุ้นเส้นลวกแล้วแล้วค่ะวุ้นเส้นลวกแล้วไข่มดแดงผ่านความร้อนหมูสับลวกแล้วเรียบร้อยมิแต่เตรียมเตรียมปรุงค่ะบัดนี้เตรียมปรุงแซ่บๆ
เอาเผ็ดบ่
บ่เผ็ดปานใดพอประมาณแซ่บๆ <laughs>
ผักจี๊ดเด้อน่ะขี้หนูสวนเนาะ
อืมพริกขี้หนูสวนนะคะสุดยอด ความเผ็ดความแซ่บเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว
หมูสับเนาะ
จ้าเอาเลยค่ะบรรเลงหมูสับมาค่ะหมูสับอ่าพริกป่นเอาเลยค่ะ
เผ็ดบ่ อยากเผ็ด
ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วเดี๋ยวนี้สุดท้ายอ่ะ
อ่า
นี่อ่าใส่หอมแดงค่ะหอมแดงซอยอ่าอืมน้ำปลาชูรสจักหน้อยของแซ่บๆ
พริกเอาไว้โรยตบท้าย
จ้าลาบเด้อค่ะพากันลาบสุดขั้นสุดท้ายคือไข่มดแดง
จ้า
ค่ะลาบไข่มดแดงผงนัวแซ่บๆค่ะ
ตัดยาวบ่
ตอนนี้นะมาส่วนน้ำส่วนน้ำมัน
ตัดยาวโพดบ่
ประมาณนั้นมั้งตัดยาวโพดดิซอยซอยคนเดี๋ยวจับให้ เพิ่มข้าวคั่วลงไปอีก
พอปะ
อ๋อ อ่ะ คนเลย อ่าอืม
อืม กระจาย
ความแซ่บกระจาย <laughs> ความอร่อยกระจายแซ่บๆ สุดท้าย หอมบ่
หอมค่ะ
อ่าหอมแล้วค่ะ หอมโรย
เดี๋ยวสิเอาไข่มดลงก่อน
เดี๋ยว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 
ลง เอออ่ะอ่ะ
อ้าวหอม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่า อ่า สุดท้าย อ้า
เพิ่มสีสันค่ะ
ว อ่า แซ่บๆลาบวุ้นเส้นใส่ไข่มดแดงค่ะ แซ่บๆอ่าน้อง คนค่ะ คนให้เข้ากันคลุกเคล้าเข้ากันซื่อๆค่ะ อ่า นี่แซ่บๆนำกัน เป็นเมนูที่เฮ็ดกินง่ายๆเด้อค่ะ สาวอีสานกับน้องวาริน เฮ็ดกินแซ่บๆสู่กินสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปของสาวอีสาน
ไปใส่จาน
อ่ะ ชิมก่อนค่ะ
ชิมเดี๋ยวเอาลุย
อ่าต่างคนต่างชิม อ่ะน้องวารินชิม ชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อนค่ะ ชิมก่อน กินเข้าไปก็สิหย่ำไข่มดแดงเนาะ แตกเป๊าะๆแป๊ะๆ <laughs> ค่ะชิม อืม ครับ
อืม
โอเค อืม อร่อย อร่อยแซ่บ
อืมเอาค่ะ
ๆมาค่ะแซ่บๆน้องวารินจัดจานสู้กินแล้วค่ะ ลาบวุ้นเส้นใส่ไข่มดแดง สูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งกับน้องวารินค่ะ มา เดี๋ยวจับให้ อ้าว เอ้ยว่า สุดยอด สุดยอด
ตัดยาวยาวน้อง
จ้า แซ่บๆนำกัน เอา
<laughs>
ติดกันโพดบ่
ใกล้เกิน
อ่า ตักหมูตักนั่นมากัน อ้าว ตั้งจานแต่แซ่บแต่แซ่บ สู่พี่น้องแฟนคลับกินเด้อค่ะ มากินนำกัน อืม
อ่าเรียบร้อย
อ่า เรียบร้อยค่ะ
มาค่ะมากินน้ำกันเด้อบัดนี้แซ่บ
อืม แซ่บๆเนาะว่า
บ่ต้องย่านบ่อิ่มเป็นเป้
<laughs> เป็นเป้ ค่ะแซ่บๆอู้นะอู้ยถั่วค่ะ อีกเมนูหนึ่งแซ่บๆค่ะ ก้อยไข่มดแดง
ข้าวคั่ว
หอมแดง หั่น
พริกป่นจักหน่อยเนาะ
จ้าพริกป่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเผ็ดเฮาบ่บ่ได้หั่นนั่นมา
ค่ะ
น้ำปลาจักหน่อย
น้ำปลา
เมนูง่ายๆจากสาวอีสานบ้านทุ่ง
จ้ะเฮ็ดกินแซ่บๆค่ะอืมน้องวลินมือเบาๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไข่แตกนะ <laughs> เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไข่มดแตกค่ะเดี๋ยวไข่มดแตกว้าวตกใจเบิดแม่นบ่
ตกใจเบิด นึกว่าไข่อื่น ไข่ขี้กระป๋อมไข่แย่ประมาณน่ะ
จ้ะอ่ะชิมก่อนชิมก่อนพอชิมแล้วบ่
ชิมเลยค่ะเดี๋ยวจะได้เอาหอมลง
อ่าชิมค่ะชิมชิมเนาะชิมค่ะชิมแซ่บๆอืมโอเคเป็น
โอเคมั้ย
อืมแซ่บแล้วค่ะ
หอมลง
เอ้ยความเปรี้ยวอู้เปรี้ยวแซ่บหลายวะ
อืมพอดีกับแม่เขาเด้
จ้ะ
แม่มดแดงเด้
อืมสูตรของน้องวาลินค่ะก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ
ถ้าบางคนมักรสจัดจ้านอีกก็สิหั่นพริกสดใส่เนาะค่ะ
เนาะแม่นอยู่
แต่ว่าอันนี้เอาแค่นี้ล่ะ แค่พริกป่นก็พอละ
ว้าว
อ่ะเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟมาเด้อค่ะมากินนำกัน
โอเคค่ะ สวยงามมาก
ก้อยกับลาบเนาะค่ะทั้งลาบทั้งก้อยมาแซ่บๆนำกันค่ะ